ตอนนี้ก็มาดูเรื่องราวที่มันแปลกประหลาด หลายคนไม่เคยเห็นครับ เราอาจจะเคยกินขนุน
อืม
อร่อยดีพันธุ์ต่างๆ
ค่ะ
แต่ท่านจะเคยเห็นไหมนะ ว่าสิ่งที่จะให้ดูต่อไปนี้เขาเรียกว่าอะไร
อ้าว
ไปดูครับ
ไม่ใช่ทุเรียนนะ
ขนุนครับ แต่มันคืออะไรครับ นี่ คุณรัชนี
ลูกข้างบนน่ะเหรอ?
คุณเห็นไหมฮะ ลูกข้างบนครับ ต้องดูแหมระยะตรงแล้วก็ข้างๆหน่อยๆ ต้นขนุนก็เป็นต้นอย่างเงี้ยครับ มีลูกขนุนใหญ่ๆ แต่ไอ้เจ้านี้ครับ มันมีงอกออกมาอย่างเงี้ยฮะ เออ ท่านผู้ชมฮะ มันอะไร คนก็รู้สึกแปลกหูแปลกตา ขั้นคนอีสานเห็นขออภัยเด้อครับ คนอีสานกสิเอิญว่า โอ้ย นี่มันหำบักมี่มานะ
<laughs>
เออ ครับ
อ๋อ
มันคล้ายอะไรครับ คล้ายปลัด
อา
ไม่ใช่ปลัดอำเภอนะครับ
อืมอืม
ปลัดขิก เออ เหมือนอวัยวะเพศผู้ชาย
อืม
ก็ไม่ค่อยเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ คนที่เขาเห็นเนี่ยนะครับ เขาเล่าบอกว่าเมื่อวันเสาร์เนี่ยเขามีการแห่เสาหลักบ้าน เออ แห่ไปแห่ไป พอแห่ไปก็ได้กลิ่นขนุนโชยเข้าจมูกใช่ไหมครับ
มันมันคงสุกอะเนาะ
อ่า คนก็เดินไปดู ไอ้ยา พอไปเห็นนะครับ ปรากฏว่า เอ๊ะ พิจารณาดูพิรุจพิเคราะห์แล้ว มันคล้ายปลัดขิกเหลือเกิน เพราะฉะนั้นงานแป้งก็มาครับ ทาแป้งเลยฮะ
<chuckles>
แหม ทา อุ้ย ทาโดน ปลายท่านด้วยนะฮะ
อืม
นี่ โอ้ คนที่มีความเชื่อทางด้านนี้นะ ไม่รู้เขาเห็นอะไรนะ เนี่ยคุณรัชนี เออ
จะเรียกให้ดูทำไม
เอา
คุณก็บรรยายไปเลย
ก็ให้ดูว่ามันแปลกไหม คุณเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นอยู่แล้ว
เคยเห็นไหม
ไม่เคย
เออหมายถึงว่าขนุนหน้าตาแบบนี้เคยเห็นไหม
อาขนุนมันก็คือขนุน ไม่เคยอยู่แล้ว เพราะว่ามัน ขนุนเนี่ยมันก็ต้อง
เออ
เนี่ย อย่างลูกข้างล่างอะอันเนี้ยเคยเห็น
ครับ อันนี้
มันเสียหรือเปล่าพี่กำภู สีมันก็ไม่ใช่
เออ มันก็แปลกอ่ะ
มันเน่าไหม?
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเออมันก็แปลกจริงๆนะฮะ
เออ น่าจะลองเอามาผ่าดู <chuckles>
แต่ว่าจริงๆอ่ะ ไอ้ไอ้ที่เรียกว่าประธานโทษนะครับ หำบักมี่เนี่ยนะ
อืม
มันไม่ใช่ไอ้ตัวนี้นะ มันคือไอ้ตัวเล็กๆที่อยู่ออกมาเห็นไหมข้างๆอ่ะข้างๆอ่ะ
อ๋อเป็นส่า ส่า
เออ เออ เขาเรียกซา
ส่า ก็คือมันไม่โต
ใช่ไหม
มัน ต มันจะเล็กแค่นั้นแหละ
แถว จังหวัดอื่นๆเขาเรียกซาแต่อีสานเนี่ยหำบักมี่
อืม อืม
มันจะไม่เป็นลูก
ค่ะ
ไอ้ขนุนที่มันจะเป็นลูกคือมันจะต้องเกิดกับลำต้น
อ๋อ
ถ้าไปเปิดกับกิ่งเล็กๆอย่างเงี้ย มันเดี๋ยวมันก็หล่น
อ๋อ มันเป็นส่า
แต่ว่าไอ้เจ้าเนี่ยนะครับ มันก็แปลกจริงๆนะ
อ้าว เมื่อกี้ยังสีไม่ขาวเลย เมื่อกี้ขาวแล้ว
เออ
อ๋อ เอาแป้งทา
ขาวขาวแล้วขาวทั้งต้นเลยตอนเนี้ย
<chuckles>
ไม่ต้องห่วงเลยครับ นี
เออ เห็นอะไรไหมล่ะ?
่ โอ้ยมอง
ไม่น่าจะเห็นนะ
ไม่เห็นครับ
ค่ะ ไม่เห็นก็ผ่านนะคะ
เอา เออ
ผ่านค่ะ ข่าวนี้ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
แต่ก็มีคนไปวัดนะ
ไปวัด เอาอะไรไปวัดคะ?
เออ ไม่ใช่ไปวัดไอ้
ฮะ
ไอ้เนี่ย ไอ้ ไอ้เจ้าประหลัด
อ๋อ ความยาว
ประหลัดของบักมี่เนี่ย
อืม
เขาได้มาความยาวประมาณ ศูนย์จุดห้า นิ้ว มันเท่าไหร่อ่ะ เออ ครึ่งนิ้วไง
อะไร
ความยาวอ่ะ แต่ต้องบอกว่า ศูนย์จุดห้า นิ้วไง ใช่ไหมล่ะ
จริงเหรอพี่กำภู
เออทำไม
อันนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางหรือเปล่า
เออเนาะเออเออเออ
เออ
เขาวัดไม่ใช่ความยาวเนาะเขาวัดผ่าศูนย์กลางเออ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 
อืม อืม